เจ็บแป๊บๆจี๊ดๆเท้าชามือชา รู้สึกเหมือนมดไต่นะคะ มีใครเคยรู้สึกแบบนี้บ้าง อย่าคิดว่ามันไม่อันตรายนะคะ ทิ้งไว้นานๆนี่เสี่ยงปลายประสาทอักเสบได้เลย เพราะอาการชาที่มันเกิดขึ้นกับเรานะคะ มันสามารถเกิดขึ้นได้จากหลายสาเหตุเลย ห้า สาเหตุที่คนมักมีอาการเท้าชามือชาหนึ่งในนั้นคือโรคเบาหวาน คนที่เป็นเบาหวานหรือว่าคนที่มีระดับน้ำตาลในเลือดสูงอะค่ะ เลือดเขาจะไหลเวียนไม่ดีก็เลยทำให้เกิดอาการชาได้ และในคนที่เป็นเบาหวานและจำเป็นต้องกินยาเมทฟอร์มินนะคะ ก็มีโอกาสที่จะทำให้ขาดวิตามิน บี สิบสอง ได้ ซึ่งก็เพิ่มความเสี่ยงที่จะเป็นโรคปลายประสาทอักเสบ สอง อาจจะมีการติดเชื้อแบคทีเรียหรือว่าไวรัสอย่างเช่นงูสวัด สาม อาจจะเป็นเรื่องของพันธุกรรมที่อาจจะเคยมีคนในครอบครัวนะคะ เคยเป็นโรคที่เกี่ยวข้องกับเส้นประสาทที่ทำงานผิดปกติ สี่ คือคนที่ชอบอยู่ท่าเดิมนานๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการจับเมาส์นานๆ หรือว่าการขับมอเตอร์ไซค์นานๆ และสุดท้ายเลยก็อาจจะมาจากการที่ร่างกายเราขาดวิตามินแบบรุนแรง วิธีการบูสต์ระบบประสาทนะคะทำได้ง่ายๆ โดยการแช่น้ำอุ่นหรือว่าการนวดบริเวณที่ชา แล้วก็อย่าอยู่ท่าเดิมนานๆ พยายามออกกำลังกายเพื่อให้ระบบไหลเวียนเลือดทำงานได้ดี เลี่ยงการดื่มเพราะว่าพวกนี้มันจะไปกระตุ้นทำให้ปลายประสาทอักเสบได้ แล้วก็การกินวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง ซึ่งก็มีงานวิจัยนะคะที่เขาพบว่าการกินวิตามิน บี หนึ่ง บี หก บี สิบสอง เนี่ยช่วยฟื้นฟูระบบประสาทเราได้